Khao nakhonsawan เพื่อชาวนครสวรรค์
ปัจจุบันในจังหวัดนครสวรรค์มีจำนวนคนหันมานิยมจับจ่ายใช้สอยในโลกอินเทอร์เน็ตกันมากขึ้น ทั้งในกลุ่มหรือเว็บไซต์ที่คนนครสวรรค์ดูแลกันเอง และเว็บไซต์ซื้อขายของระดับประเทศ ล่าสุดเว็บไซต์ olx.com หรือปัจจุบันเปลี่ยนเป็น www.khaidee.com ได้ประสานกับเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนคดีสำคัญตำรวจภูธรภาค 6 และเจ้าหน้าที่ตำรวจภูธรภาค 6 ภายใต้การสั่งการและอำนวยการของพลตำรวจตรีศิรินทร์ ผดุงชีวิต รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 6 พร้อมด้วยพลตำรวจตรีเฉลิมสุวรรณรัตน์โอสถ ผู้บังคับบัญชากองบังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาค 6 พลตำรวจตรีรังสรรค์ คชไกร ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุโขทัย พลตำรวจตรีสืบศักดิ์ชวาลวิวัฒน์ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครสวรรค์ พันตำรวจเอกสมพรทองรอด รองผู้บังคับบัญชากองบังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาค 6 พร้อมเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวน ได้เข้าจับกุมคนร้าย 2 คน คือ นายอดุลเดช ศรีเดช และนางสาวกัญญกร ผลมะเฟือง โดยพฤติกรรมของคนร้ายทั้งสองคนมีดังต่อไปนี้ คนร้ายจะประกาศขายของในเว็บไซต์ olx.com โดยเริ่มต้นจะเน้นเหยื่อในกลุ่มเป้าหมายที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป แต่ไม่ถึง 25 ปี ทำทีให้เหยื่อส่งบัตรประชาชนมาให้ เพื่อแลกกับการผ่อนชำระสินค้าเป็นงวดๆ โดยไม่ต้องใช้บัตรเครดิตแต่อย่างใด หลังจากที่คนร้ายได้บัตรประชาชนตัวจริงมาแล้ว จะใช้ไปเปิดบัญชีในธนาคารตามธนาคารต่างๆ และจะกลับมาประกาศขายของอีกครั้งหนึ่ง โดยจะให้ผู้ที่สนใจโอนเงินเข้าบัญชีที่ใช้บัตรประชาชนของเหยื่อในรอบแรกไปเปิดบัญชีมา คนร้ายจะใช้ราคาที่ถูกกว่าท้องตลาดมาก เป็นตัวล่อให้ผู้ที่สนใจอยากได้นั้นรีบโอนเงินมาก่อน ยกตัวอย่างเช่น จักรยานใจแอนซึ่งขายในท้องตลาดราคากว่าแสนบาท แต่คนร้ายจะนำมาประกาศขายราคา 15,000 บาท นอกจากคนร้ายจะใช้ราคาที่ถูกกว่าเป็นตัวล่อแล้ว คนร้ายจะให้คนร้ายรายที่ 2 ปลอมตัวเป็นบริษัทรับขนส่งสินค้า คอยรับโทรศัพท์จากเหยื่อแล้วบอกว่าได้มีการแพ็คของและจัดส่งตามที่อยู่ที่ตกลงกันไว้จริง กว่าเหยื่อจะรู้ตัวนั้น คนร้ายก็เปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ปิดบัญชีธนาคารหนีไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ร้อยตำรวจเอกประสบชัยนาควิสุทธิ์สารวัตรสืบสวนในคดีนี้ ได้ให้ข้อมูลกับสื่อมวลชนว่า คนร้ายรายนี้ได้ทำพฤติกรรมดังกล่าวมา 3 ปีแล้ว มีผู้เสียหายกระจายกันอยู่ทั่วประเทศ ซึ่งมีประมาณกว่า 100 ราย สารวัตรชัยยังบอกเพิ่มอีกว่า ต้องการให้เจ้าทุกข์ที่ยังไม่ได้แสดงตนให้เข้าแจ้งความ และยังกล่าวทิ้งท้ายว่าการทำผิดทางโลกอินเทอร์เน็ตในสมัยนี้ เจ้าหน้าที่สามารถจับกุมตรวจหาและตรวจสอบได้ ให้ผู้ที่ถูกหลอกหรือถูกโกงนั้นเข้าแจ้งความได้ทันที พร้อมกับให้เก็บหลักฐานการโอนเงิน รวมไปถึงให้ capture หน้าจอการสนทนากับคนร้ายไว้ให้ได้มากที่สุด รายงานจากสื่อสร้างสรรค์สังคม khao nakhonsawan แฟนเพจ และ khao nakhonsawan .com โดยตัวทาง
khao nakhonsawan เพื่อชา Khao nakhonsawan